สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมารับซื้อเหรียญอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา ห้า บาทในสมัยรัชกาลที่ เก้า แบบหมุนเวียนนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญแบบปกตินะครับ ไม่ได้ผลิตแปลกไปแต่อย่างใดเลยนะครับ คลิปนี้เป็นเหรียญแบบปกติ ที่ผลิตออกมา จับจ่ายใช้สอยหมุนเวียน เลยนะครับ ให้ราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ ห้าพัน บาทเลยนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดสิ่งดีๆจากทางช่องของเรากดติดตามไว้นะครับ
ก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ชมคลิปให้จบด้วยนะครับ จะได้เข้าใจเป็นอย่างดีไม่งงและก็ไม่สับสนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้บริเวณทางหน้าจอณตอนนี้เลยนะครับ นี่คือช่องทางการติดต่อนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ และก็ คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับ เหรียญที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้เป็นเหรียญห้าบาทแบบหมุนเวียนนะครับ แบบพระเศียรเล็กนะครับ เหรียญที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้เพื่อนๆก็คงจะรู้และทราบดีนะครับ ว่าเป็นเหรียญชนิดราคา ห้า บาทแบบหมุนเวียน ในสมัยรัชกาลที่ เก้า แบบพระเศียรเล็กนะครับ ด้านนี้คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ แต่ว่าทางด้านหลังของเหรียญนั้นผมจะไม่พลิกให้ดูนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะครับ เพราะว่าผมก็มีเหตุผลนะครับ ที่ไม่ทำแบบนั้นนะครับ เหรียญตัวอย่างแบบที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้ผมบอกไว้เลยว่าเป็นเหรียญแบบหาง่าย ที่ยังไม่นิยมผมยังไม่รับซื้อนะครับ แต่แบบที่ผมจะรับซื้อนั้น ผมก็ไม่มีเหรียญจริงจะมาให้ดูนะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีนะครับ จึงได้มาประกาศรับซื้อในคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะได้นะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะได้ขึ้นภาพให้ชมก็แล้วกันนะครับ ชมภาพครับ เห็นไหมครับ ต้องเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเท่านั้นนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ซึ่งเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนั้น เป็นเหรียญที่ผลิตออกมา ในการจับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยในอันดับที่หนึ่ง หายากในอันดับที่หนึ่งในเหรียญห้าบาท ในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนเลยนะครับ มีราคาสูงนะครับ แต่ว่าระวังนะครับ บางทีก็มีเหรียญปลอมนะครับ โดยนำเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มาเจียหางของเลขห้าไทยออกให้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ แบบนี้ก็มีนะครับ แต่ว่าผมนั้นดูออกนะครับ ว่าเหรียญไหนเป็นเหรียญดัดแปลงเหรียญไหนเป็นเหรียญแท้นะครับ ผมดูออกนะครับ ถ้าว่าใครมีนะครับ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ ถ้าสภาพใหม่ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานเลยนั้น ผมให้ราคาแพงเหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าถ้าสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ ถ้าว่าใครมีติดต่อมานะครับ